สวัสดีครับชาวราศีตุลทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ ตอนนี้ก็เป็นคิวของราศีตุลว่า ดาวบนท้องฟ้าได้พยากรณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลไว้มีอะไรบ้าง มาฟังผมขยายความกันครับ ชาวราศีตุลนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เรื่องราวทั้งหลายจะยุ่งเกี่ยวส่วนมากจะเกี่ยวกับเรื่องของตนเอง เรื่องของการเงินรายได้นะครับ การเงินรายได้ของท่านเนี่ยจะมีการ ขยับเปลี่ยนแปลง มีการวิ่งเต้น ท่านจะเกิดการวิ่งเต้น วิ่งเต้นเรื่องอะไรนะครับ วิ่งเต้นเพื่อจะมีการ ขยับโยกย้ายครับ ท่านจะวิ่งเต้นเพื่อให้โยกย้ายได้หน้าที่การงานที่ดีขึ้น การเงินที่ดีขึ้น ก็จึงมีการเข้าเจรจาเยอะนะครับ การเจรจาขอความร่วมมือและการจ่ายทรัพย์สินเงินทองออก ในเมื่อเหตุการณ์ทั้งปีเรื่องใหญ่คือเรื่องนี้ ชาวราศีตุลก็จะถามคำถามสั้นๆว่าแล้วมันสำเร็จไหม ก็คำตอบตอบให้ฟังเลยนะครับ จะได้สบายใจ สำเร็จครับ ด้านความรัก ความรักของท่านนี่ยังยังดีอยู่ แต่ว่า มันมีอุปสรรค ระหองระแหงระหว่าง ความเป็น ส่วนตัวกับความเป็นส่วนรวม ท่านมีโอกาสที่จะมีโลกสองใบ แล้วก็โลกใบที่สอง เขาเรียกร้องให้ท่านจัดการกับโลกใบที่หนึ่ง ซึ่งโลกใบที่หนึ่งไม่รู้เรื่อง จึงทำให้ท่าน อึกอึกอักอักนะครับ ปัญหานี้แก้เองนะครับ ชาวราศีตุลในช่วงเดือนมกราถึงกุมภานี้นะครับ ชีวิตของท่านจะยุ่งเกี่ยวกับการเงิน การใช้จ่ายเงินเข้าสังคม วิ่งเต้นนะครับ ตามที่ได้บอกไปแล้ว เรื่องความรักยังขมุกขมัวอยู่ ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ เรื่อง การงานนะครับ การงานของท่านยังดีอยู่ มีผู้ใหญ่สนับสนุนให้โอกาสท่าน เพราะเขาเห็นว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะเรื่อง ชาวราศีตุลในช่วงเดือนกุมภาถึงมีนานี้นะครับ ท่านจะต้องได้ยุ่งเกี่ยวกับการ ตระกูลเรื่องของตระกูล มีลูกมีหลานเกิดเพิ่มขึ้นนะครับ ตระกูลท่านจะขยายขึ้น เกิดมีงานแต่งงานที่จะต้องไปร่วมงานกัน ด้านการเงินก็จะต้องมีใช้จ่ายออกกับตระกูลกับลูกหลานนะครับ ท่านจะต้องเสียเงินแตะเอียค่อนข้างมาก ด้านการงานยังดีอยู่แข็งแรงดีอยู่ครับ ชาวราศีตุลในช่วงเดือนมีนาถึงเมษายนนี้ ชีวิตของท่านจะมีความสุขโลกสีชมพู จะได้ยุ่งเกี่ยวกับ คนรักใหม่ๆ ของทันสมัยสมัยใหม่ ของอะไรที่ไฮเทค ประมาณนี้นะครับ แต่ท่านจะมีความผะอืดผะอม ขมเปรี้ยวก็ต้องกลืนกินเข้าไปเรื่องเงินนะครับ โดยเฉพาะไปกับเพื่อนฝูงแล้วถูกยืมถูกถูกขอให้ช่วย ออกก่อนนะครับ โดยที่ท่านรู้แน่เลยว่าการออกก่อนเนี้ยไม่ได้คืนครับ ด้านการงานท่านเริ่มมีปัญหาการงานแล้ว เกิดความไม่ราบรื่นนะครับ ผู้ใหญ่ยังเปิดโอกาสให้ท่านทำงานตามตามเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ราบรื่นอย่างเดิมแล้ว จะมีการ หักกันระวังนะครับ คือเพื่อนร่วมงานจะหักท่านว่าผลงานที่เสียหายนั่นคือท่านไม่ใช่เขา ชาวราศีตุลช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภานี้นะครับ ท่านจะได้เข้าแก้ไขปัญหากิจการงานต่างๆที่ เดือนที่แล้วเป็นปัญหาไว้ ท่านจะเข้าไปแก้ด้วยความ มั่นใจนะครับ แล้วท่านจะทำสำเร็จ แล้วกลายเป็นกลายเป็นว่าท่านแสดงผลงานให้ผู้ใหญ่ให้เห็นได้ว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญจริง นะครับ แล้วท่านก็แก้ปัญหาได้สำเร็จจริง แต่กว่าจะสำเร็จนะครับ มันเหมือนว่ามีเมฆบังตาทั้งท่านและผู้ใหญ่ คือท่านก็ยังนึกไม่ออกว่าจะแก้ยังไง และผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นว่าท่านจะสามารถทำได้ แต่พอท่านลงมือแล้วมันจะประสบผลสำเร็จครับ ด้านความรักนะครับ ยังมี เรื่องที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องที่จะต้องแยกจากกันอยู่ อย่างไรก็ดีท่านระวังนะครับ ความเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะลุกลามในถึงไปถึงระดับผ่าตัดได้ ปวดท้องอะไรอย่างนี้นะครับ แต่กรณีนี้มันไม่ใช่ มันเป็นปวดเท้า อาจจะมีการ เดินใส่รองเท้าคับไปเดินเดินมาเดินไปเจ็บเท้า พอเปิดออกมาคราวนี้กลายเป็นต้องไปถอดเล็บ ต้องมีเลือดตกยางออกอย่างนั้นนะครับ ระมัดระวัง เรื่องของเท้านะครับ แล้วก็ระวังเรื่องของน้ำ ก็คืออย่าเอาเท้าไปแช่น้ำหรือลุยน้ำนะครับ ชาวราศีตุลช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนนี้ ท่านจะได้ยุ่งเกี่ยวกับ หุ้นส่วนหรือคู่ครอง หรือ เพื่อนร่วมงานนะครับ ท่านจะได้รับความร่วมมือ แก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ เป็นปึกแผ่นช่วยกัน ทั้งทั้งท่านและฝ่ายตรงข้ามช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องลมเรื่องน้ำ และสำเร็จด้วยดีครับ แต่ด้านความรักไม่ค่อยดีนัก มีแต่การอวดเอาหน้า ถ้าท่านเป็นสุภาพสตรีท่านจงรู้ไว้เถอะ ผู้ที่มา เสนอตัวอยู่ข้างหน้าท่าน เขาแสดงตนนั่นน่ะ มันเป็นการแสดงตนแบบหลอก เป็นการแสดงตนเอาหน้าว่าฉันเก่งฉันกล้าฉันรวยฉันดีฉันงามนะครับ แต่แท้จริงไม่ใช่ ข้างในมันกลวง ท่านที่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก่อนนะครับ โดยเฉพาะโรคเรื้อรังนะครับ ระวังการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นไอบ่อยๆ นึกว่าเป็น หลอดลมอักเสบ ไอไปไอมาอาจจะกลายเป็นมะเร็งหรือทอมหรือต่อมไทรอยด์ได้ ให้ ดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพด้วยครับ ชาวราศีตุลช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎานี้นะครับ ท่านจะต้องได้เกี่ยวข้องกับความเจริญก้าวหน้า ความสำเร็จการเดินทาง การไปดูงาน การไปศึกษางาน การไปสัมมนา ท่านอาจจะเป็นตัวพาถกเองนะครับ เพราะว่าดวงชะตาชีวิตช่วงนี้ของท่านตอนนี้ท่านกำลังเด่น กำลังเป็น เขาเรียกว่าอะไรขึ้นหม้อกำลังขึ้นหม้อนะครับ อยู่ที่ไหนก็สง่าในท่ามกลาง เรื่องความรักยังเหมือนเดิมนะครับ คือภาพที่เขาเอามาฉายอยู่ต่อหน้าเนี่ย ภาพเท็จทั้งหลายเนี่ย มันขยันฉายจังเลยตอนนี้ คือเป็นช่วงช่วงที่เขาขยันฉายนะครับ ช่วงใหม่ๆก็อย่างนี้ เรื่องการงานนะครับ การงานนั้นยังมั่นคงดีอยู่ แม้ว่าจะมีแนวโน้มระหองระแหงกับเพื่อนร่วมงาน จนกระทั่งท่านมี มีการแอบ วิ่งเต้นเพื่อจะโยกย้ายงาน โยกย้าย สถานที่ทำงาน ชาวราศีตุลช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหานี้นะครับ ท่านจะยุ่งเกี่ยวกับการงาน การงานของท่านจะเป็นปึกแผ่น จะเป็น จะเป็น ความสำเร็จ ตัวท่านเองจะจบงานได้อย่างสวยงาม หมายถึงปิดจ็อบอย่างสวยงามนะครับ เรื่องความรักนะครับ เดือนนี้ ไอ้ภาพที่หลอกลวงอะไรนั่นน่ะ มันแสดงชัดออกมาแล้ว ตอนนี้ท่านจะตาสว่าง มองเห็นชัดเจนแล้วว่าอะไรคืออะไร แล้วคำถามก็จะมากลับมานะครับว่าอะไรคืออะไรแล้วมันอะไรล่ะ ก็ไอ้อะไรที่ว่าเนี่ยคือความคิดเห็นครับ คือความ สตินั่นเอง สติจะกลับมาแล้วท่านจะมองเห็นสิ่งต่างๆจากอย่างความเป็นจริง ไม่ใช่มองภาพที่ คนสร้างมาครับ ดังนั้นคำว่าอะไรคืออะไรตัวนี้ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ ชาวราศีตุลช่วงเดือน สิงหาถึงเดือนกันยานี้ ท่านจะได้ยุ่งเกี่ยวกับความสำเร็จนะครับ งานการที่ท่านทำนั้นประสบผลสำเร็จ ท่านสามารถพูดคุยได้อย่างเต็มที่เลยนะครับว่าความสำเร็จนั้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่านแต่ผู้เดียว ท่านต้องลงมือเอง ขุดดินเอง ปลูกเอง ตักเอาไปขายเอง นะครับ ไม่ใช่จ้างใครทำหรือว่ามีลูกน้องช่วยกันทำเปล่าเลย ท่านทำด้วยตนเองทั้งสิ้น ด้านการงานท่านมีแนวโน้มว่าจะได้เซ็นสัญญางานใหม่เดือนนี้ครับ ด้านความรักแม้ว่าจะยังไม่ได้ตกล่องป่องชิ้นอะไรกัน แต่ว่า ฝ่ายหนึ่งก็จะมาอ้อนออดอีกฝ่ายหนึ่งจนใจอ่อนจนได้ละครับ ชาวราศีตุลช่วงเดือนกันยาถึงเดือนตุลานี้นะครับ ท่านจะเกิด การเดินทางต่างประเทศ หรือเกิดการเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่น คำว่าช่วยเหลือผู้อื่นคือไปสนับสนุนเขานะครับ ความสัมพันธ์ทุกอย่างก็จะดีขึ้น แต่ว่าขอเตือนไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ การไปช่วยเหลือผู้อื่นสนับสนุนผู้อื่นนั้นนะครับ ท่านออกแรงนะครับ จะออกเงินก็ได้ แต่อย่าเซ็นค้ำประกันนะครับ ย้ำไว้เลย อย่าเซ็นค้ำประกันเด็ดขาด ยอมนะครับ ยอมเสียเพื่อนดีกว่าเสียใจภายหลัง ชาวราศีตุลช่วงตุลานี้ถึงพฤศจิกานี้นะครับ ท่านจะได้ยุ่งเกี่ยวกับการเงินอีกครั้งหนึ่ง การเงินของท่านจะมาอย่างสวยงามเลย ท่านจะมีเกณฑ์การใช้เงิน เพื่อทำงาน เพื่อซื้อสิ่งสวยงาม ซื้อเอ่อกิเลสสมบัติ ซื้อมาให้ใคร ปรากฏว่าเป็นการซื้อมาเพื่อให้ คู่ครองนะครับ ท่านที่มีคู่ครองก็ซื้อให้คู่ครอง ชาวราศีตุลช่วงพฤศจิกายนนี้ถึงธันวานี้ ท่านจะได้ยุ่งเกี่ยวกับการใช้เงินเพื่ออยู่ในสังคมนะครับ เข้าสมาคมเข้าสังคม โดย ใจความสำคัญตัวหนึ่งก็คือเข้าไปแล้วไปเลี้ยงเขาเนี่ย เขาที่ว่าคือใคร เขาที่ว่ามีตั้งแต่ผู้ใหญ่นะครับ ท่านจะต้องพาผู้ใหญ่ไปเลี้ยง ไปกินไปเที่ยวไปเล่น พาเพื่อนร่วมงานไปเลี้ยง แบบนี้นะครับ ซึ่งเปลืองเงินเปลืองทองนะครับ แต่ท่านก็ทำด้วยความสุขใจ ชาวราศีตุลช่วงเดือนธันวานี้ถึงมกราปีหน้านะครับ จะได้ยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวตระกูลนะครับ จะมีความเป็นปึกแผ่น จะได้ลูกหลานใหม่อีกคนละ เมื่อต้นปีเพิ่งจะได้ไป นี่ได้อีกและได้เพิ่มขึ้นอีก ครอบครัวขยายครับ ช่วงเดือนนี้นะครับที่พูดถึงนี้คือระหว่าง สิบห้า ธันวาถึง สิบห้า มกราเนี่ย เป็นช่วงที่ท่านมีกิจกรรมวุ่นวายเยอะแยะไปหมดเลย อะไรก็ไม่รู้ มันพัวพันกันไปหมดนะครับ แต่ทุกสิ่งที่มาพัวพันนั้นเป็นลักษณะของชั่วคราวนะครับ ทั้งใช้เงินจ่ายเงิน เถียงบ้างทะเลาะมั่ง มีความสุขมั่ง ซื้อทรัพย์สินบ้าง ซื้อของขนม โดยเฉพาะขนมหวานบ้าง เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงผู้ใหญ่บ้าง เลี้ยงลูกหลานบ้างนะครับ เป็นกิจกรรมที่ท่านหมดเปลืองไปทั้งนั้น แต่ว่าเป็นความหมดเปลืองที่ท่านยินดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นราศีที่ดีอีกหนึ่งราศีในปีนี้นะครับ ก็จบไปหนึ่งปี อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทุกคลิปเลย ผมก็ขออยู่แค่เนี้ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี